นะ เซลล์พอมันได้ทั้งพลังงานเนาะเซลล์มันจะกินพลังงาน แล้วก็สร้างกระบวนการสร้างต่างๆเพื่อให้เราอยู่รอดนะในขณะที่เซลล์กินพลังงานเซลล์มันก็จะปล่อยของเสียออกมาของเสียพวกนี้ก็คือปฏิกรณ์หลังจากกระบวนการเผาผลาญ เรียกภาษาที่เข้าใจง่ายๆทั่วไปว่าขยะ หรืออนุมูลอิสระสารพิษเหล่านี้ที่หลังจากที่เซลล์มันกินของดีแล้วระเบิดออกมาเป็นของเสียแล้วของเสียนี้จะย้อนกลับไปทำลายเซลล์ เซลล์ก็จะตายในที่สุด ตับต้องทำต่ออีกนะเมื่อฉันส่งไปให้แกกินละแกกินเรียบร้อยนะแกก็คายขี้ออกมาฉันต้องตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแกด้วยนะ ตับของเราก็จะใช้วิธีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสารล้างพิษออกมานะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระนะ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จะถูกตับสร้างขึ้นหลากหลายรูปแบบมากแต่สามรูปแบบหลักที่สร้างเยอะที่สุดและใช้มากที่สุดเลยเนี่ยต้านกับปฏิกิริยาการเผาผลาญทุกชนิดในร่างกายเนี่ยที่เป็น antioxidation ก็คือ เอช โอ ดี เอช โอ ดี ย่อมาจาก Superoxide Dismutase มันเอาไปล้างไอ้พวกระเบิดอนุภาคของอนุมูลอิสระ ที่เป็นซูเปอร์ออกไซด์นะฮะเวลาเผาผลาญแล้วมันจะเกิดเป็นพิษที่เรียกว่าซูเปอร์ออกไซด์ขึ้นระดับในเซลล์เยอะแยะเลย ตับก็ต้องสร้างตัวแก้ซูเปอร์ออกไซด์โดยการสร้าง superoxide dismutase หรือ เอช โอ ดี ส่งเข้าไปแล้วไปต่อต้านไม่ให้ตัวนี้เป็นพิษกลับย้อนกลับไปทำลายเซลล์นะ ทีนี้ตับต้องสร้างเยอะมากแล้วเซลล์เราต้องกี่เซลล์ล่ะเซลล์ห้าสิบ หกสิบล้านล้านเซลล์ที่มันกินกันอยู่เนี่ยมันกี่อนุพันธ์ของสารพิษ ในหนึ่งวินาทีเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายคุณมันเผาผลาญพร้อมกันหมดเลยนะไม่หยุดด้วยนะหนึ่งเซลล์นี่มีกี่ไมโตคอนเดรียแล้วกี่ล้านล้านเซลล์รวมกันเพิ่มเข้าไปในนั้นเป็นไมโตคอนเดรียมหาศาลที่ทำงานรวมกันอยู่ไมโตคอนเดรียพอเวลาที่มันเผาผลาญปฏิกรณ์ของเสียออกมาเนี่ยก็ต้องมีตัวไปล้างมัน เอช โอ ดี จากตับจะถูกผลิตไป ในหนึ่งวินาที จะเกิดอนุพันธ์ของสารพิษทั่วทั้งร่างกายเป็นเป็นโมเลกุลของพิษเป็นอะตอมนะระดับอะตอมของพิษเนี่ยครับประมาณเจ็ดล้านล้าน particle โอ้เยอะมากในวินาทีเดียวเนี่ยนะฮะเพราะเซลล์เรามหาศาลเลยตับเราต้องสร้างให้ทันนะให้ทันเพื่อไปล้างไอ้ตัวนี้ไม่ให้ทำลายเซลล์เพื่อปกป้องเซลล์ทีนี้ในเวลาที่เซลล์เราสันดาปอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบพื้นฐานแค่กลูโคสธรรมดานะมีไขมันด้วยนะมีโปรตีนมี amino acid หลายชนิดเวลาที่เผาผลาญสิ่งที่ซับซ้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยขยะพิษก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นครับไอ้ขยะพิษที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงในการทำลายเซลล์มากขึ้นตอนนี้เนี่ย เอช โอ ดี ที่ตับสร้างขึ้นเนี่ยไม่สามารถต่อกรได้กับพิษแรงๆบางตัวตับจึงต้องใช้ประสิทธิภาพของตับให้มากขึ้นอีกเพื่อที่จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงและมีคุณภาพสูงมากกว่าเดิมอีกชื่อว่าสารที่เรียกว่าคาสตาเรสคาตาเลสเป็นเอนไซม์นะมันจะถูกสร้างขึ้นที่ตับตับต้องใช้พลังงานเยอะมากนะในการสร้างคาตาเลส คาตาเลสถูกส่งไปเพื่อไปต้านปฏิกิริยาออกซิไดซ์ที่แรงกว่าเดิม ต้องผลิตตับก็จะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นละก็ไปต่อต้านเพื่อรักษาเซลล์ไว้เพื่อให้เรายังคงสภาพร่างกายไว้ยังมีสารพิษที่แรงกว่าปฏิกิริยาที่ว่านี่ครับพอแรงมากเนี่ยนะครับคือจากซูเปอร์ออกไซด์ก็เปลี่ยนเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แรงมากนะฮะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นี่แรงกว่านั้นนี่มันพัฒนาไปสู่สารพิษที่สูงที่เรียกว่าไฮดรอกซิลหรือ singlet ออกซิเจน เป็นออกซิเจนอิสระที่ไวมากแล้วทำปฏิกิริยาห่วงโซ่ทำลาย ดี เอ็น เอ ทำลายยีนในร่างกายเราเซลล์เราได้ตายเร็วมากเลย มันก็จะเกิดพิษที่แรงขึ้นไปอีกพอเกิดพิษที่แรงขึ้น ตับของเราไม่ได้แล้วต้องสร้างตัวที่แรงที่สุดเลยเอาแบบยาแรงเลย ตับเราจะสร้างเอนไซม์ที่มีคุณภาพสูงมากๆชื่อว่ากลูตาไทโอนกลูตาไทโอนเนี่ยมันถูกผลิตขึ้นที่เซลล์ตับของเราเองนะหลักๆเลยฮะเด็กเกิดมาใหม่ๆยังไม่ได้กินอะไรกินแค่นมแม่ไปตรวจดูในเลือดมีกลูตาไทโอนเลยฮะเพราะตับของเด็กที่ถูกพัฒนาในตัวรู้จักสร้างกลูตาไทโอนตั้งแต่เป็นตัวอ่อนแล้วนะครับ มันสร้างกลูตาไทโอนได้นะกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะต้านออกซิไดซ์ทุกรูปแบบทั้งในฟอร์มของการละลายน้ำไม่ละลายน้ำคือทั้งนอกเซลล์ในเซลล์เข้าไปได้หมดอะครับตัวนี้จึงเป็นสารต้านอิสระที่ต้องใช้พลังงานสูงมากใช้ทรัพยากรสูงมากตับต้องสร้างกลูตาไทโอนขึ้นมาเพื่อปกป้องปฏิกิริยาการถูกทำร้ายร่างกายการถูกทำลายเซลล์จากอนุมูลอิสระมหาศาลที่เกิดขึ้นตับเราต้องสร้างสาม สามตัวนี้ให้ทันให้ทันนะถ้าไม่ทันเราจะป่วยเราจะพังร่างกายเร็วมากตับเราเลยต้องรีบสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมา คุณสังเกตไหมครับ คนที่วิทยาศาสตร์ก็บอกบอกชัดเจนสรุปชัดเจนว่ามันไม่ดีอ่ะเช่นกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพกินอาหารที่มีเคมีปนเปื้อนสูบบุหรี่กินเหล้าเสพยาเสพติดสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วคุณจะไปลองในถาดเพาะเชื้อว่าสิ่งเหล่านี้ทำลายเซลล์ได้ไหมเนี่ยมันก็ชัดเจนน่ะมันจะอยู่นอกร่างกายหรือในร่างทำลายเซลล์เหมือนเดิมสิ่งเหล่านี้ทำลายร่างกายทำไมอ่ะคนกินเหล้าก็ยังเก่งแข็งแรงอยู่คนกินอาหารกินอาหารขยะทุกวันแต่สุขภาพก็ยังแข็งแรงยังสดชื่นดีอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมันไม่จริงเหรอทฤษฎีนี้ไม่จริงเหรอมันไม่ถูกทำลายจริงเนี่ยเรายังสดชื่นอยู่ ไม่ใช่อย่างนั้นครับมันทำลายแต่ว่า ตับของเราต้องต้านทานการทำลายนั้นโดยการสร้างสารต่อสู้ให้ทันถ้ายังสร้างทันอยู่แม้กระทั่งพิษเข้ามาในร่างกายเนี่ย ก็จะไม่เห็นผลเสียเลยเพราะมันจะต่อต้านอยู่ตลอดเวลาแต่ตับเนี่ยจะเสื่อมสภาพตัวเองลงไปเรื่อยๆอวัยวะอื่นไม่ออกอาการครับแต่ตับจะค่อยๆเสื่อมลงไปเรื่อยๆนี่คือธรรมชาติที่เขาบอกว่ามันเป็นยุคโปรโมชั่นหรือช่วงโปรโมชั่นใครที่ยังหนุ่มอยู่ยังสาวอยู่ยังแข็งแรงอยู่ก็ถล่มสุขภาพกันไปกินกินเร็วๆทำลายสุขภาพไปก็ยังสดชื่นทุกวันตื่นมาสนุกทุกวันใช่ครับมันเกิดขึ้นได้แต่นั่นคือการใช้ผมคือตับจะพังเร็วเพิ่มขึ้นมันจะเสียหายเร็วเพราะมันต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นเราต้องเข้าใจว่าตับของเรานี่นะครับในหนึ่งวันควรจะทำงานเท่าไหร่มันมี limit ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีคำนี้มากำหนดถ้าไม่มีกำหนดล่ะคุณออกรถมาครับรถมันมีกำหนดไหมว่าควรจะทำงานเท่าไหร่หรือว่าตั้งแต่คุณออกรถมาเนี่ยเป็นปีแล้วคุณไม่เคยดับเครื่องเลยขนาดกลับมาถึงบ้านแล้วคุณยังติดเครื่องไว้จอดไว้งั้นแหละ burn ไว้อยู่งั้นตลอด ตอนเช้ามาก็ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องขับไปได้เลย มีใครทำงั้นไหมฮะ หรือว่าขี่มันตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยเปลี่ยนคนขับไปเรื่อยๆเปลี่ยนคนขับไปเรื่อยๆรถไม่ต้องหยุดเร่งอยู่ตลอดเวลาได้ไหมครับ ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีสเปคว่าทำงานได้เท่าไหร่ ต้านทานได้เท่าไหร่ ถ้าทำเกินกว่าสิ่งที่เกินสเปคเนี่ยอาจจะทำได้แต่อายุการใช้งานจะสั้นลง ตับของมนุษย์เป็นแบบนั้น ถ้าใครใช้ตับเปลือง ให้ตับทำงานมากเกินไป แต่ข้างนอกยังมีความสุขอยู่ ยังสนุกสนาน นั่นคือการทำลายระยะไขเวลาของมันลงไป